วันนี้ก็มาเรียนแต่งหน้าที่โรงเรียนสอนธุรกิจบริษัทยูมิพลัสนะครับ โดยเครื่องสำอางแบรนด์ระดับโลกของบริษัทยูมิพลัสเลยครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีสินค้าที่เป็นเครื่องสำอางอะไรบ้าง นี่นะครับก็คือเครื่องสำอางของบริษัทยูมิพลัสนะครับ เป็นแบรนด์ระดับโลกเลยนะครับ ที่ ดารานักแสดงหรือว่าคนที่เดินแบบนางแบบนะครับ ใช้นะครับ แล้วก็เจ้าหญิงออสเตรเลียใช้ด้วยนะครับ มีนะครับเกือบทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครีมรองพื้นแป้งนะครับ แล้วก็ ลิปสติกนะครับอายแชโดว์ ที่ปัดขนตา มีหมดทุกอย่างเลยนะครับนี่ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของสกินแคร์นะครับ มีหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฟมล้างหน้านะครับ เซรั่มต่างๆ เรียกว่ามีแบบครบครันเลยนะครับ ทุกๆอย่างนะครับ ของบริษัทยูวีพลัสระดับโลกเลยนะครับ แล้วก็มีการสอนแต่งหน้าด้วยนะครับ ใครนะครับที่อยู่แถวสมุทรสาคร ถ้าอยากเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเรา อยากเรียนคอร์สต่างๆเนี่ยก็ติดต่อมาได้นะครับ